สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อาจจะมีเสียงฝนตกหน่อยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะ แล้วก็อาจจะมีเสียงรถนะคะที่วิ่งผ่านไปนะคะ โอเควันนี้นะคะมันก็จะมาเปิดกรุเครื่องเขียนนะคะอืมก็ไม่เชิงว่าสะสมนะคะแบมก็ใช้พวกปากกาอะไรเงี้ยหลายๆแบบหลายๆยี่ห้อนะคะแล้วมันก็ซื้อมาสะสมไว้นะ บางอันมันก็ไม่ได้ใช้ บางอันมันก็ใช้นะคะ วันนี้มันก็เลยจะมาเปิดกรุทั้งหมดเลยนะที่แบมมีนะคะ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าแบมปอกดินสอนะคะ ไปสามอันนะคะ ก็จะมีสามตัวนี้นี่นะคือทั้งหมดนี้คือแบมแบกไปโรงเรียนนะคะ คือแบบงงว่าทำไมต้องแบกไปเยอะ แต่มันก็นะ ถ้ามันแบกไปมันก็ดูเหมือนแบบขาดอะไรไปอะไรเงี้ย เหมือนแบบก็ต้องยืมใช้คนอื่น แต่แบบแบมไม่ค่อยชอบยืมใช้คนอื่นนะ ก็เลยต้องแบกไปนะคะ จะได้แบบเออสะดวกในการใช้ อย่างแรกเลยนะคะ ที่แบมจะให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น Cat Kitten นะคะ เป็นตัวกระเป๋าดินสอรุ่นใหม่ ก็ไม่ใหม่มาก ก็ใหม่อยู่ <laughs> นั่นแหละ อันนี้เปิดออกมานะคะ จะเป็นพวกที่แบมใช้ เหมือนที่แบมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนั้น ก็เดี๋ยวมาอัปเดตปากกานะคะ ที่แบมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วนะปากกาน้ำเงิน นี่นะคะ มันก็เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น SARASA นะคะ ชอบมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะหมดไปแล้วนะคะ ประมาณ สี่ ห้า หก แท่งอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะปากกาแดงเพิ่มมาอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น SARASA นะคะ เป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น SARASA Clip X London Street นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลายลอนดอนนะคะ เป็นแบบถนนลอนดอน ไม้บรรทัดแบมก็ใช้ สอง ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้กับตัวตัวมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ Little Twin Star นะคะ ตัวมิกกี้เมาส์นะคะ ขายที่ประมาณ สิบ บาทนี่แหละ แต่ตัวนี้จะแพงหน่อยนะคะ ประมาณร้อยกว่าบาทนะ อันนี้จะเป็นแบบพับได้แบบนี้ก็มีความล้ำหน่อยๆนะ ลาย Little Twin Star นะคะ อันนี้เป็นของ Sanrio นะคะ ก็เลยแพงหน่อยนะ เป็นลายลิขสิทธิ์นะคะ ตัวปากกาที่ refill ได้นะ แบมก็เอาไป สี่ ตัวนะคะ แบบนี้ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นปัมปัมปุรินนะคะ มี ห้า ไส้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Cinnamoroll นะคะ มี สาม ไส้ Hello Kitty มี สาม ไส้นะคะ Little Twin Star มี สาม ไส้เหมือนกันค่ะ จริงๆมันก็สีเหมือนกันหมดนะ แบมไม่ได้แบบมีหลายสีนะ อยากพกไปก็เลยเอาไปนะคะ ก็ไม่ได้มีเลยมาก ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นดินสอมาอัปเดตนะคะ คือดินสอแบมตอนนี้นะคะก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่ก็พกไปนะคะ ห้าลายห้าแบบ ตัวนี้อย่างแรกก็จะเป็นลายอลิสนะคะ อันนี้เป็นของ ด็อกเตอร์ Grip นะคะ แล้วก็มีอีกตัวก็โอ้ยตายอันนี้ก็อีกตัวก็เป็น Monster นะคะ Monster Ink Monster ชอบมาก อันนี้จะเป็นของ Delgard นะคะ Delgard ก็จะเป็นลายสนุปปี้ส่วนคุโรโตกะนะคะ จะเป็นลายลาพันเซล แล้วก็ยี่ห้อเนี้ยไม่รู้จักก็เป็นลายลาพันเซลเหมือนกันนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะอัปเดตดินสอใหม่นะคะ ประมาณนี้ที่แบกไปโรงเรียน แต่จริงๆก็จะใช้แค่สองตัวนี้นะ เพราะว่าสามตัวนี้มันก็กลางๆอะแต่สองตัวนี้จะนิ่มกว่านะคะเวลาจับจะแบบโอเคมาก ต่อไปนะคะเราก็จะให้ดูปากกาดำละกัน ปากกาดำมันก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของ Sharpie นะคะ โอ้แต่อันนี้เป็นของ Sharpie นะคะ ไว้เขียนปก อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็นของ Faber Castell นะคะ อันนี้ไว้เขียนปกเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นของ Life Color นะคะ อันนี้ก็แบบเขียนปกติอะไรเงี้ย เขียนใบงาน เขียนบาบาบา อันนี้เอาไว้วาดรูปนะคะ เป็นของ Pentel นะคะ อันนี้เป็นของไมโครอะไรสักอย่างซากุระนะ อันนี้ไว้ตัดเส้นคือใช้ดีมาก แล้วก็เป็นของ SARASA นะคะ เป็นลายคุมะมงนะคะ ตัวนี้ไว้เขียนหนังสือ อันนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นของจิปาถะบาบาบาอะไรก็ว่ากันไปนะคะอ้อปากกาดำนะคะมูจิตัวนี้ก็เคยให้ดูไปแล้วนะคะ ของ เอส ดี แอล อะไรสักอย่างนะคะ เป็นยางลบ อันนี้ก็เคยให้ดูไปแล้ว อันนี้นะคะเป็นของ Pentel นะคะ เป็นปากกาแบบนี้สามไส้นะคะ อันนี้มีสีปกตินะคะ ก็คือสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ ที่แบบเลือกมาเพราะว่าตอนนั้นมันมีแค่สามสีนี้ก็เลยเลือกมานะคะ เอาจริงๆตัวนี้นะคะเป็นหัว ศูนย์จุดห้า ซึ่งแบบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ แต่ว่าติดกระเป๋าไว้เฉยๆนี่นะ เป็นของ Pentel นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Liquid นะคะ Liquid ก็ใช้แบบเดิม อันนี้ก็จะเป็นเส้นดินสอ อันนี้ก็เคยให้ดูไปแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็คือมานำเสนอมากเลยก็คือยางลบนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นของซากุระอะไรสักอย่าง มีขายที่ บี ทู เอส นะคะ มันก็ใช้ดีอ่ะทุกคน อันนี้คือแบมใช้มา คือจากประมาณเท่านี้อ่ะเหลือเท่านี้แล้ว ทุกคน ไม่เคยใช้ยางลบเกือบหมดเลยนะ นี่คือแบบเกือบอันแรกๆเลย ในกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะมีสองบัตรนะคะ ก็คือบัตรเรียนพิเศษนะคะ ของ The Brain นะคะ เป็นอันนี้ อีกอันนึงก็คือบัตรขออนุญาตเข้าห้องสอบนะ โรงเรียนเราคือแบบล้ำไฮเทคเวอร์ นี่นะคะ ก็จะเป็นบัตรเข้าห้องสอบ ซึ่งเวลาเราจะได้บัตรนี้มานะคะ ก็ต้องไปตรวจผมตรวจเครื่องแต่งกายนะคะ ถึงจะได้บัตรนี้มานะคะ ก็คือแบบล้ำเวอร์นะคะทุกคน โอเค หมดไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็แบบปิดไม่ได้แล้วนะ ก็ต้องคัดเอาออกในบางส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไฮไลท์นะคะ แล้วก็ปากกาสีที่เป็นแบบปากกาเจลนะคะ ของSARASAก็จะอยู่ในกล่องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นของ Mildliner นะคะ เป็นไฮไลท์นะคะ ตัวนี้คือแพงมาก แต่ก็ ซื้อมันงงมากด้วยความที่แบบสีสวยแล้วก็ไม่ได้แบบทะลุกระดาษนะอันนี้นี่นะก็คือสีที่เรามีนะประมาณสิบกว่าอันนี่แหละนี่นะต่างๆโอ้ตายแล้วนี่แบบนี้นะคะใช้ดีมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้อวยหรอกแต่มันด้วยความที่ราคามันแพงนะแล้วก็ต้องใช้ดีแหละไม่ใช่แบบทำแพงมาแล้วใช้ไม่ดีมันก็ไม่ใช่เนาะมันก็สมราคามันอยู่นะคะแต่ก็ไม่ชอบตรงที่แบบว่ามันสีแบบพาสเทลก็จริงนะแต่บางทีแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันก็ต้องมีหลายสไตล์ใช่ไหมล่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นของมูจินะคะอันนี้ก็ฝากเพื่อนซื้อมาสามสีซึ่งก่อนหน้านี้มีสองสีนะคะอันนี้ก็มีห้าสีแล้วนะคะมันราคาพอๆกับมาไลเนอร์เลยนะก็มันก็ต่างกันแค่สิบบาทนะคะอันนี้ห้าสิบห้าบาทนะคะก็จะเป็นสีประมาณนี้จะเป็นหัวแบบเนี้ย เห็นไหมมันจะมีตรงใสๆตรงนี้แล้วก็มีแบบซึ่งตอนนั้นเขาเคยฮิตกันมั้งนั่นแหละแบบนี้เลยมันก็มีห้าสีนะคะนี่แล้วก็มีตัวนี้ก็จะแบบเอาไว้เขียนนะเหมือน Mildliner เลยนะคะสีมันแบบสดมากเลยนะมันไม่ได้แบบพาสเทลอะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นของ Flixon Flixon อะไรสักอย่างนะคะของ Pilot นะ Pilot Flixon รุ่นมันนะคะอ่านไม่ออกอันนี้จะเป็นแบบอย่างเงี้ยมีความชอบสีนะสีมันแบบโอเคเลยแต่ว่าตัวนี้จะสีอ่อนไปหน่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวนี้แต่ว่าชอบสีแท่งมันอะแต่แบบเวลาขีดใช่ไหมมันจะสีแบบมองไม่เห็นเลยว่าเป็นสีนี้นี่แหละก็โอเคเลยนะคะตัวนี้ไปลองสอยกันมาได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของ SARASA นะคะเป็นปากกาสีพาสเทลเพิ่งสอยมาแต่ไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่ามันเขียนไม่ค่อยดีเลยนะตัวนี้อะเฉพาะตัวที่เป็นพาสเทลอะ อ่าเนี่ยว่าพวกโซนตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงเนี้ยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่อ่ะแต่ตัวเนี้ยคือดีมากเลยนะของคูมามงตัวนี้คือดีแต่ว่าตัวนี้แบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ต้องทำใจหน่อยนะที่แบบลองใช้มามันแบบเส้นมีขาดบ้างอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันลื่นมากเลยนะตัวนี้ซื้อมาเพราะสีเฉยๆนะนั่นแหละก็ติดกระเป๋ากันไปเผื่อแบบแรกๆมันยังเขียนไม่ดีหลังๆเขียนดีอย่างนี้ก็ก็ต้องลองใช้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้นะคะก็หมดไปแล้วนะคะก็เป็นพวกไฮไลท์อะไรอย่างนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้กระเป๋าใบนี้นะคะก็จะใส่พวกปากกาสีแล้วก็กาวแล้วก็เทปแม็กอะไรก็ว่ากันไปจิปาถะต่างๆนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นเทปนะคะอันนี้เป็นของสกอตนะเนี่ยอันเนี้ยตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นแม็กนะคะแม็กตัวนี้ใช้ดีนะคะเอาจริงๆเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมว่าแบมนะใช้กาวของเอ่อยูฮูใช่ไหมแต่ว่ามันหมดแล้วก็เลยไปซื้อที่ของโรงเรียนนะคะอันนี้เป็นของ Double A นะเพิ่งเคยใช้ไปรอบเดียวเอง
ไม่รู้ว่าดีไหมเดี๋ยวจะลองใช้จนหมดนะแต่มันดีก็ได้มั้งแต่ส่วนตัวแบบนะคะชอบของยูฮูมากกว่าตัวนี้ก็ก็อาจจะดีแหละ
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกรรไกรนะคะกรรไกรก็จะเป็นของ Elephant นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็น Post-it นะคะ Post-it ก็จะมีตัวนี้คือแบบน่ารักน่ารักคิ้วๆนะคะเป็นแบบลายต่างๆน่ารักน่ารักแบบนี้นี่นะก็จะมีความแบบเออ Post-it ลายต่างๆนะคะ Post-it อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นของเนี่ยของ Post-it เลยอ่ะอันนี้ก็จะใช้ไว้เขียนอะไรก็ว่ากันไปนะด้านในนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้อ๋อมีไส้ดินสอด้วยของ Pentel นะคะอันนี้หัว ศูนย์จุดสาม นะต่อไปนะคะก็จะเป็น ปากกาสีนะ เดี๋ยวมาดูของ Staedtler ก่อนละกัน อันนี้นะคะก็เป็น Staedtler สีก็จะมีพวกพาสเทลแล้วก็เป็นสีนีออนนะ อันนี้เอาไปโรงเรียน อันนี้จะเป็นแบบหัวเล็กๆนะคะ ใช้ดีมากเลยแบบนี้ แต่ว่านานๆไปหัวจะทู่นะ มันก็ตามสภาพการใช้งานนะ เวลาเราใช้แล้วแบบกดเยอะๆใช่ไหม มันก็จะหัวทู่เร็วหน่อยนะ ก็ต้องระวังกันหน่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นของ Life Color นะคะ อันนี้เอาไปนะคะก็จะเป็นสีพวกพาสเทลไม่ก็แบบสีสดใสนะ เมื่อก่อนอย่างเงี้ยใช้พวกสีแบบดูแบบไม่ได้แบบสดใสอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโอเค นี่นะก็จะเป็น Life Color นะคะ นี่ก็จะมีสีแบบสดใสสดใสหน่อย ตอนนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ หัวมันก็จะเป็นสองแบบนะคะ ทุกคนอาจจะเคยใช้ อันนี้จะเป็นหัวใหญ่นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็นหัวเล็ก หัวเล็กก็แบบไว้เลคเชอร์งานต่างๆนะ แล้วก็ที่พกไปอีกนะคะ ก็จะเป็นของ Twinny Color มั้งมีสองสีนะคะ อันนี้นะ
เสียงแบบเริ่มหายแล้วนะเพราะพูดเยอะมาก
ก็หมดไปแล้วนะคะสามกระเป๋าไปต่อกันเลยนะคะ จะเป็นพวกที่วางไว้ตรงโต๊ะนะคะ ไปเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นเป็นกล่องใส่ปากกานะคะ ก็จะเป็นพวกปากกา SARASA นะคะ มีดินสอด้วย เดี๋ยวมาดูดินสอกันเลย ดินสอที่ใส่ไปในนี้ก็จะมีสี่แท่งนะคะ อันนี้ก็เคยให้ดูไปแล้วนะคะ จะเป็น Little Twin Star นะคะ เป็นของ ด็อกเตอร์ Grip Pentel มีสองสีนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งหัวมันจะเป็นสีเอ่อเทาๆอ่ะ จะเป็นของคุโรโตกะนะคะ อันนี้แบบดึกดำบรรพ์มาก สีส้มนะคะ ใช้ดีมากๆเลย คุโรโตกะนะคะ เป็นดินสอที่มันแบบเหลาไส้เองนะ เวลาใช้อ่ะ มันจะแบบไม่ทู่เร็วนะ มันก็เหลาไส้ออกมา ไม่ต้องกดใหม่นะเวลาใช้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นSARASAนะคะ จะเป็นสีต่างๆ แล้วก็เป็นพวกคุมะมงด้วย นี่ก็เป็นพวกแบบต่างๆ สีแบบ original อยู่แล้วนะ อันนี้ แต่ว่าชอบของคุมะมงมากกว่านะ เพราะเขียนลื่นมาก โอเค กล่องนี้หมดไปแล้วนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะคะ ไว้ใส่แบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นปากกานะคะ เป็นพวกลายดิสนีย์นะคะ เป็นปากกาเจลนะคะ อันนี้เป็นของ Uniball Signo นะคะ อาร์ ที ไม่รู้ว่าพูดถูกไหมนะ อันนี้ก็จะเป็น Minnie Mouse Green Man ใช่ไหม อันนี้ Green Man ถูกไหม แล้วก็ Monster นะคะ Ariel Donald Duck แล้วก็เป็นสองตัวนี้ก็จะเป็น Sulley นะคะ แล้วก็ Monster Inc นะคะ อันนี้มีมีไว้ก็ดีนะ เพราะว่าน่ารักมาก <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Sharpie นะคะแชปเรามีสองแบบนะคะ มีแบบนีออนแล้วก็แบบปกตินะ อันนี้แบบปกติเป็นหัวหัวเล็กๆอ่ะ อันนี้จะเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้นะหัวใหญ่ๆ Sharpie ของนีออนนะ แบบนี้ ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย ต่อไปนะคะ อันนี้จะมีเดโคลัสนะคะ อันนี้ซื้อที่โคโมโนยะนะคะ จะเป็นลายแบบนี้อ่ะ
อันนี้นะคะก็หกสิบบาทนะคะ เป็น marking tape นะคะของ Plus นะคะ Nicholas อันนี้ลายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
สำหรับกล่องนี้ก็หมดไปแล้ว อย่าไปดูอีกกล่องนึงกันเลยนะ นี่คือภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ จะเป็นเดโคลัสเรียงกันนะคะ คือแบบชอบมากตรงนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นพวกสเตลเลอร์นะคะ ที่แบบไม่ได้ใช้เพราะว่าสีมันไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะเป็นซากุระ มันจะเป็นแบบหัวแปรงหัวอะไรก็ว่ากันไปหัว หัวพู่กันนี่นะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีเทา ต่อไปนะคะ ก็จะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราสะสมก็ไม่ได้เชิงว่าสะสมหรอกแต่แบบมันมีเยอะอะจะเป็นปากกาที่เราใช้อะซาลาซาที่มันเป็นสีนี้นี่ อันนี้คือที่ภูมิใจนำเสนอค่ะ เพราะว่า
ปากการุ่นนี้นะคือมันขายแล้วก็หมดเร็วมากแล้วก็แบบมันไม่ใช่ original ของมันอะมันแบบนานๆทีมามั้งหรือว่ามันเป็นคอลเลคชันของมันอะไรเงี้ยคือต้องตุนไว้ก็คือหมดก็คือหมดนะคะไม่มีมาสำรองหรืออะไรอย่างงี้นะนี่แล้วก็ตุนกันไว้เยอะระดับหนึ่งนะ
ตอนนี้ที่ขายวางอยู่นะ มันก็หมดไปแล้วนะ แล้วก็สอยกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตุนกันไว้ ต่อไปนะจะเป็นปากกาแดง แล้วก็มีปากกาแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าแท่งนะคะ ของซาลาซานะ เรามีปากกาแดงของซาลาซาที่เป็นสีปกตินะคะ
ห้าแท่งแล้วก็เป็นรุ่นนี้รุ่นเหมือนที่เราใช้อะมันจะออกมาพร้อมกันนะอันนี้เป็นสีแดงแบบเลือดหมูอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบเป็นของตัวนี้มากกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นลอนดอนสปีดนะคะที่ใช้อยู่ปกตินะคะแล้วก็เป็นคุมามงสองแท่งนะคะแล้วก็เป็นลายอันนี้ไม่รู้ว่าลายอะไรอะน่าจะเป็นเจแปนอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นลายนี้สองแท่งก็รวมกันห้าแท่งแล้วก็อีกหนึ่งแท่งนะคะของซาลาซานะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นปากกาดำของซาลาซานะคะ ซาลาซาอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ค่ะก็จะเป็นซาลาซาปกติมูจินะคะมูจิอันนี้ก็สองแบบสีดำกับสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ที่เป็นรุ่นอันเนี้ยเรามีอีกสองสีนะคะ ก็สีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นของซาลาซานะคะ ก็เป็นสีเขียวกับสีน้ำตาลนะ ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้นะคะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับเดโครัสต่างๆนะคะ ก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วนะ เพราะว่าแบมเคยรีวิวให้ดูแล้ว อันนี้ก็เป็นของลอนดอนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวก refill นะคะสำหรับอันนี้ก็ต้องหมดไปก่อนเนาะเพราะว่ามีอีกเยอะอยู่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นกล่องใส่ จริงๆมันเป็นแก้วน้ำนะคะแต่เอามาใส่ปากกานะคะ เป็นของ Little Twin Star ด้านในนะคะก็จะเป็นพวก refill ของซาลาซานะคะ อันนี้เป็นของ Snoopy แท่งละ สามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่ามันก็แพงอยู่นะ อันนี้มันเป็นแบบปากกาสีๆนะคะ เป็นลาย Snoopy ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็แท่งละ แปดสิบห้าบาทนะอันนี้ สีดำแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีส้มๆนะคะ เป็นตามตัวแท่งเลยนะสีมัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเป็นเหมือนตัวที่เอาให้ดูที่เป็นลายดิสนีย์นะคะ อันนี้เป็นของ Hello Kitty นะคะ หัว ศูนย์จุดสามแปด นะคะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ Hello Kitty อันนึงนะคะ จะเป็นหัว ศูนย์จุดสามแปด เหมือนกัน อันนี้จะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าในนี้มีแค่ตัวนี้ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นพวกต่างๆนานา ซึ่งก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกล่องอีกสองกล่องนะคะ มันจะเป็นพวกจิปาถะต่างๆ อันนี้จะเป็นกล่องปากกานะคะที่ใส่ไปจะมีสองกล่องแล้วก็อีกหนึ่งถุง น่าจะเคยเห็นถุงนี้กันแล้วนะ นี่นะคะจะเป็น liquid ที่ยังใช้เป็นของ Pentel แล้วก็พวกถุงเนโคลัสนะคะ อันนี้คือยางลบที่แบมบอกไปนะคะ เป็นของซากุระนะคะ ยางลบโฟมซากุระใช้ดีมากๆเลยนะ ก็ซื้อมาตุนไว้ ต่อไปนะคะก็มาดูกล่องนี้กันเลย ซึ่งรกมากๆเลยนะคะ บางอย่างก็น่าจะเคยเห็นนะ เพราะแบมเคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็กรรไกรที่เคยให้ดูไปแล้วนะ นี่ก็เป็นยางลบของมูจินะคะ ไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ของมาสเตอร์ นี่นะคะ ให้ดูรวมๆไปก่อน บางอย่างแบมก็เคยให้ดูแล้วนะ สีมันจะเป็นสีแบบไม่ค่อยสดใสนะแบมมันก็เลยไม่ได้เอาไปสำหรับกล่องนี้ หมดไปแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอะต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะ อันนี้เป็นของ Hello Kitty นะคะ สีแดง ก่อนหน้านี้เป็นสีน้ำเงินนะเหมือนเหมือนกันเลย Post it นะคะ อันนี้เนี่ยเนี่ยเป็น ไฮไลท์นะคะ แต่ยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ลองใช้ด้วยซ้ำที่เคยให้ดูไป หน้ากล่องก็พวกปากกาปกติแล้วเนาะ กล่องนี้นะคะจะเป็นพวกปากกาสีต่างๆ ที่มันดูแบบไม่ได้สดใสอะมันดูแบบมืดมัวมาก แบมซื้อเป็นของตัวนี้คือของอะไรอะ Faber Castell นะคะ มีมีทุกสีนะอันเนี้ยมีทุกสี แล้วก็ Staedtler ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวใหญ่ ๆ นี่นะ เป็นหัวแบบนี้ อันนี้ของโมนามีนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะ แท่งละสิบบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหัวแบบนี้นะ เอาไว้เขียนดีมาก มีหลายสีด้วย แล้วก็ของ Staedtler นะที่เคยให้ดูไปก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็มีเกือบทุกสีมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ Staedtler พวกสีอึมครึมอะไรก็ว่ากันไป คือแบบใช้ไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ เพราะสีมันเข้มนะแล้วแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็มี Stabilo นะคะ แบบนี้เป็นหัวใหญ่ ๆ แบบนี้ อันนี้เป็นหัวเล็กๆนะ อันนี้หัวเล็ก อันนี้ก็ใช้ดีแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะ นี่นะก็จะเป็นพวกปากกาสีต่างๆ ตอนนี้แสงเริ่มหมดแล้วมันสีไม่ค่อยสวยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน แบมก็มี <laughs> ไม้บรรทัดที่ใช้ไปแล้วนะ อันนี้เหมือนของ Little Twin Star เลยนะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบยาวๆ อันเมื่อกี้คือแบบสั้นนะคะ ต่อไปก็คือตัวนี้ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ เอ็ม แอนด์ จี นะคะ ที่มันเป็นแบบไม้บรรทัดยางๆอะต่อไปนะคะก็เป็นของ Mickey Mouse นะ ยังไม่เคยใช้เลย อันนี้ก็ว่ากันไปจีปาถะต่างๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะมันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องแบมด้วยนะคะแบมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Fantastic tale like.